ที่อาจารย์ช่วยเหลือไว้อะค่ะ ก่อนอื่นต้องกราบขอบพระคุณอาจารย์มากเลยค่ะ
เออ
ที่ส่งข้าวสารอาหารแห้งมาให้ที่บ้าน
จ้า
แล้วก็ช่วยเหลือเรื่องค่าเช่าที่ขาดแคลนไปค่ะ
เออสาธุ
ค่ะ ขอบคุณอาจารย์มากเลยค่ะ
เออรักษาตัวให้ดี
จริง ค่ะ จะถามเกี่ยวกับอาการป่วยนี่แหละค่ะ พอดีปินเป็นอัมพฤกษ์อัมพาตนะคะ แล้วมาตอนกลางวันปินเห็นอาจารย์ไลฟ์สดที่บ้านนะคะ เขาตั้งคำถามเรื่องผัสสะกัน การที่เราไม่ไปยึดว่าเป็นของเรา เช่น รถฉันบ้านฉันอย่างเงี้ยค่ะ เราก็ไม่สามารถยึดอาการป่วยเป็นของฉันก็ได้ใช่ไหมคะ เราสามารถสลัดออกได้เหมือนกันใช่ไหมคะ
เหมือนกันเลย เรารู้ถ้าเราเข้าใจว่ากายนี้ไม่ใช่เรา เราก็จะไม่ทุกข์ร้อนเพราะมันแค่ใช้ชั่วคราว
ค่ะ
ไม่ใช่ถาวรดังนั้นถ้าเราเข้าใจว่ากายนี้ไม่ใช่เราก็เหมือนบ้านเลยสลัดออกเลยแม้ร่างกายป่วยแต่ใจจะไม่ป่วยเพราะอะไรเพราะมันไม่ใช่ของเรากายนี้ไม่ใช่เราแม้มันจะเป็นป่วยด้วยไข้มันจะเป็นอัมพฤกษ์อัมพาตแต่กายนี้ไม่ใช่เราไง ถ้าเราเห็นมันได้ก็จะไม่ทุกข์ร้อนเพราะกายนี้
ก็คือเราก็แค่ ปินต้องเริ่มต้นยังไงคะในการสลัดอย่างอาการเจ็บป่วยเนี่ยมันเกิดขึ้นกับร่างกายเนาะมันเป็นความรู้สึกเนาะอาจารย์เนาะอย่างทรัพย์สมบัติเนี่ย เราแค่ไม่ยึดมันเนี่ย มันง่ายมากเลยค่ะ วัตถุอะค่ะ อย่างตัวปินเองเนี่ย ปินไม่ยึดกับการถูกโกงบ้าน ไม่ยึดการถูกโกงที่ดิน ไม่ยึดไม่คิดไม่เครียด ปินทำง่ายมากเลย แต่พอเวลาเจ็บป่วยอะค่ะ ปินทำได้แค่ ปินมองว่ามันเป็นแค่มายาเดี๋ยวมันก็หายเดี๋ยวมันก็ดีขึ้น เตือนมันเหมือนได้ใต้ตักเตือนตัวเองเหมือนมีทัศนคติที่ดีต่อมันนะคะแล้วปินจะเริ่มสลัดความเจ็บปวดเจ็บป่วยได้ยังไงคะ มันต้องเริ่มจาก
ความเจ็บปวดเจ็บป่วยสละไม่ได้เพราะมันเกาะอยู่กับขันธ์ห้ามันเป็นธรรมชาติของขันธ์ห้าที่มีความเจ็บป่วยได้ไข้เป็นธรรมดา
ค่ะ
แต่เราสลัดความเห็นในตัวในตนที่จะทำให้ไม่ทุกข์ไปกับมันได้ ไม่ใช่ว่าเราไม่รู้สึกเจ็บไม่ใช่ว่าไม่รู้สึกปวดแต่เราจะไม่อิจฉาละอาใจต่อความเจ็บปวดนี้ หมายความว่าใจเราจะถอนมันออกแต่ความเจ็บยังมีอยู่ พระอรหันต์ก็มีความเจ็บป่วยได้ไข้ แต่ทุกข์ทางกายแต่ไม่ทุกข์ถึงใจ ความทุกข์ไม่แตะถึงใจแต่ที่กายมีทุกข์แน่นอน
เหมือนเรายอมรับว่าฉันป่วยอยู่อย่างนี้ใช่ไหมคะอาจารย์
เพราะฉะนั้นถ้าว่าเราจะบอกว่า เราจะสลัดเนี่ยสลัดไม่ออก
การยอมรับก็เป็นการสลัดได้อย่างหนึ่งใช่ไหมคะ
ฮะ สลัดความทุกข์ในใจออกไม่ใช่สลัดความทุกข์ที่กายออก
ค่ะ
เพราะฉะนั้นถ้าเราบอกว่าเราจะสลัดเพื่อไม่ให้มันเจ็บปวดอันนี้ทำไม่ได้ แต่สลัดที่จะไม่ทุกข์ร้อนใจกับเรื่องที่เจ็บปวดอยู่ที่กายที่เจ็บปวดอยู่อันนี้ทำได้
ค่ะ เพราะว่าโรคอัมพฤกษ์อัมพาตมันใช้เวลาค่อนข้างหลายปีค่ะอาจารย์กว่าจะกลับมาเป็นปกติได้ มันมีความ
ไม่เป็นไรค่อยๆฝึกละไป
ค่ะ
ตอนนี้จุดประสงค์เราก็ทำเต็มที่ในการดูแลรักษาตัวเองอย่างเต็มที่พัฒนาศักยภาพพัฒนาร่างกายตัวเองอย่างเต็มที่ส่วนใจเราก็เดินหน้าในการพัฒนาใจไปไม่ต้องไปยึดมั่นถือมั่นว่าเราเป็นอะไรทำไมต้องมีทุกข์แบบนี้ทำไมต้องเจอแบบนี้ ทำไมเราต้องเจ็บป่วยได้ไข้จนทำอะไรไม่ได้แบบนี้ไม่ต้องไปโทษตัวนั้นมันเป็นกรรมที่ต้องเผชิญเป็นกรรมที่ต้องรับหน้าที่เราคือยอมรับไปตามความเป็นจริงอยู่กับปัจจุบันขณะอย่าไปยึดมั่นถือมั่นในกายนี้ว่าเป็นทุกข์ให้ใจเป็นสุขในปัจจุบันพอ
แบบนี้เรียกว่าวิบากกรรมถูกไหมคะ
เป็นวิบากอยู่แล้ว
วิบากกรรมเนี่ยมีความเสื่อมไหมคะอาจารย์
ก็มันอยู่ที่ว่าจะเสื่อมตอนไหนตายก็เรียกว่าเสื่อมนะ
ค่ะ
แล้วมันไม่ได้หมายความว่าตายจากเสื่อมนี้แล้วมันอาจจะไปเกิดในภพต่อไปแล้วอาจจะมีวิกรรมตามวิบากกรรมตามต่อไปก็ได้สมมุติ ชาติเนี่ยเรามารับวิบากกรรมด้วยการเป็นอัมพฤกษ์อัมพาต ชาติต่อไปก็ไม่ได้หมายความว่าจะรอดอาจจะไปเกิดเป็นคนพิกลพิการง่อยเปี้ยเสียขาอีกชาติหนึ่งก็ได้ เพราะฉะนั้นเราจึงต้องสร้างอินทรีย์บารมีในปัจจุบันเพื่ออะไรเพื่อให้วิบากกรรมของผลดีเนี่ยส่งผลเร็วที่สุด ด้วยการสร้างมโนกรรมอย่าไปเครียดคัดอย่าไปวิตกกังวลยอมรับไปตามความเป็นจริงว่าทุกอย่างมันเป็นความทุกข์ของมันเช่นนั้นเอง
ค่ะ
ทุกอย่างมันมีความแปรปรวนทุกอย่างต้องรับวิบากกรรมทุกคนต้องได้รับตามกรรมเป็นผลของกรรมที่เกิดขึ้นไม่ว่าจะเมื่อใดก็ตามอดีตชาติก็ตามปัจจุบันชาติก็ตามแต่ปัจจุบันความทุกข์ทางกายนี้จะไม่กระเทือนถึงใจ เราจะเจริญกุศลเราจะเจริญเมตตาเผื่อตนเองเราจะเจริญเมตตาเผื่อคนอื่นที่เป็นอัมพฤกษ์อัมพาตแบบเดียวกับเรา เราจะเจริญเมตตาเผื่อทุกคนที่ตกทุกข์ได้ยากแม้เราจะตกทุกข์ได้ยากอยู่แต่ใจเราเป็นสุข ใจเรานี้สามารถเจริญเมตตาเผื่อได้ไม่มีประมาณถ้าใจเราเป็นสุขใจเราตื่น
คือทีแรกจะถามอาจารย์ว่าการสลัด ความเจ็บป่วย มันต้องเริ่มต้นยังไงนะคะ แต่มันสลัดไม่ได้ใช่ไหมคะแค่ทำให้ใจเรา
ไม่ได้
ยอมรับความจริง
ความเจ็บต้องความเจ็บปวดเป็นธรรมชาติของขันธ์ห้าการเกิดการแก่การเจ็บการตายเป็นธรรมดาของโลกไม่มีใครหนีได้แม้แต่พระอรหันต์
ค่ะ
หนีไม่ได้แต่ความเจ็บปวดในใจหนีได้
ค่ะ
ด้วยมรรคแปด และจะหนีได้ถาวรเมื่อสิ้นสังโยชน์ ไม่ต้องกลับมาเกิดอีกจึงหนีเหตุปัจจัยเหล่านี้ได้ ดังนั้นพระอรหันต์ก็เจ็บเหมือนคนทั่วไปร้องโอดครวญโอดโอยเหมือนคนทั่วไปแต่ไม่กระเทือนถึงใจ ใจไม่ทุกข์ แต่คนเจ็บปวดได้ไข้ทางกายใจมันทุกข์ด้วยไงประเด็น มันทุกข์ร้อนด้วยมันเสียใจด้วยมันเศร้าใจด้วยมันกังวากังวลด้วย แต่พระอรหันต์ไม่มีอารมณ์แบบนี้ โสดาบันมีน้อยมาก
ค่ะ
รักษาไปตามอาการรักษาไปตามอัตภาพ
ปินพยายามฟังอาจารย์ไลฟ์สดทุกวันเพื่อให้ตัวเอง อยู่ในสภาพของตัวเองให้ได้ยอมรับตัวเองให้ได้อะค่ะอาจารย์ การลดหัวโขนตัวเองเนาะจากที่เราเคยมีเคยทำได้แล้ววันนี้มันทำไม่ได้อะค่ะอาจารย์ เคย
เราก็ต้องพิจารณา
ค่ะ
เนี่ย
มันเหมือนมัน
ที่อาจารย์พยายามสอนตลอดเวลาว่าต้องยังประโยชน์ให้ถึงพร้อมแก่ตนเองก่อน แล้วก็ยังประโยชน์ให้ถึงพร้อมแก่ผู้อื่น เมื่อตนเองยังประโยชน์ไม่ถึงพร้อมวันหนึ่งเผชิญกับภาวะด้วยตนเองเราจะรู้เลยว่าเรายังไม่พร้อม
ใช่ค่ะอาจารย์ถูกต้องเลย
เพราะเรายังละเลิกไม่ได้เห็นป่ะ
ค่ะจริงค่ะอาจารย์
นี่แหละอันตรายน่ากลัวที่สุดคือตรงนี้เพราะฉะนั้น เราต้องยังประโยชน์ในเวลานี้แหละเอาประโยชน์ยังให้ถึงพร้อมเลย แล้วเมื่อวันหนึ่งเราทิ้งได้เราละได้เราจะสามารถเป็นแรงบันดาลใจในการขับเคลื่อนธรรมะพระเจ้าให้คนอื่นได้เกิดประโยชน์อีกมากมายมหาศาลจากเหตุปัจจัยที่เรารอดมาได้ เอาช่วงเวลานี้แหละในการฝึกฝนอบรมตัวเองให้เต็มที่ ทำให้ตัวเองถึงที่สุดอาจจะไม่สุดที่ถูกก็ได้แต่อย่างน้อยที่สุดเราข้ามผ่านปัจจุบันขณะนี้ได้ ข้ามผ่านอารมณ์ที่เผชิญกับสิ่งเหล่านี้ได้ กับความเจ็บปวด
ก็ไม่มีอะไรแล้วค่ะอาจารย์ก็ขอบคุณอาจารย์เป็นหลักค่ะเพราะว่า
สาธุ
ตั้งแต่ป่วยมาเข้าเดือนที่7อะค่ะมีอาจารย์เป็นที่พึ่งทั้งทางใจและทาง กายจริงๆค่ะอาจารย์ช่วยเหลือทั้งเรื่องของการอยู่การเป็นแล้วก็ธรรมะด้วยค่ะ
สาธุอนุโมทนา
มีธรรมะอาจารย์อย่างอาจารย์มีบางคลิปที่อาจารย์ ได้ทำไว้อย่างเช่นเชื่อในคำสอนขององค์สัมมาสัมพุทธเจ้าไหมว่า จะทำให้อาจารย์หลุดพ้นจาก วิบากกรรมนี้ อะไรประมาณนี้ค่ะ ปินก็เอามาใช้กับตัวเองเหมือนกันว่า ถ้าปินเชื่อในคำสอนขององค์สัมมาสัมพุทธเจ้าค่ะปินจะรอดจากวิบากกรรมครั้งนี้ได้ ไม่ว่ามันจะถาโถมเข้ามาแค่ไหนอ่ะ ปินแค่ยอมรับและเห็นว่ามันเป็นไปตามธรรมชาติของมัน ค่ะปินก็พยายามอยู่กับคำสอนที่อาจารย์สอน ในแต่ละครั้ง
ค่อยๆฝึก
ค่ะ
ค่อยๆฝึกไปเรื่อยๆไม่ต้องไปกังวลไม่ต้องกังวลกับอะไรอยู่กับปัจจุบันอย่างเดียว
ค่ะ
สาธุด้วย
ก็ขอบคุณอาจารย์อีกครั้งค่ะอาจารย์คงจะมีโอกาสได้ไปกราบอาจารย์สักครั้งหนึ่งอะค่ะถ้าปินหายดีเดี๋ยวปินจะไปกราบค่ะ
ให้ดูแลตัวเองให้ดีก่อนไม่ต้องรีบร้อน
เพราะว่าถ้าไม่มีอาจารย์ช่วยไว้หลายครั้งนี่ปินก็ แย่มากอะค่ะ เพราะว่าพอเราเป็นอัมพฤกษ์อัมพาตปุ๊บเนี่ยครอบครัวทิ้งหมดเลยค่ะเหลือแต่แม่ พอเราไม่มีประโยชน์
ไม่เป็นไร มันเป็นวิบาก
มันเป็นวิบากกรรมจริงๆค่ะ
คิดไว้ซะว่ามันเป็นวิบากที่เราเคยทำไว้รับมันไป ใช้ให้หมดแล้วเราทำดีมาแล้วก็เริ่มผลวันหนึ่งเราจะเสวยผลของความดีนั้นสร้างกุศลกรรมไว้เจริญกุศลไว้เจริญอาณาไว้ สร้างเหตุปัจจัยไว้สะสมสุตตะไว้สะสมอินทรีย์ไว้เดี๋ยววันหนึ่งพวกนี้จะเบ่งบานเองไม่ต้องไปยินดีร้ายกับอะไร
ปินนะคะที่อาจารย์ช่วยเหลือไว้อะค่ะ ก่อนอื่นต้องกราบขอบพระคุณอาจารย์มากเลยค่ะที่ส่งข้าวสารอาหารแห้งมาให้ที่บ้าน
จ้า